ขอพลังงานรวมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยบอกกับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ ใช้ความคิดค่ะ ประสาน ไม่มีสมาธินะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ จากไพ่เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความคิดในการทำอะไรบางอย่างให้ราบรื่นนะคะ แต่เหมือนกับว่าบางครั้งเราก็หลุดโฟกัส เราไม่มีสมาธินะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานเยอะเกินไปนะคะ หรือว่ามีเรื่องต่างๆให้คิดเยอะเกินไป จนไม่มีสมาธิในการโฟกัสเรื่องที่สำคัญและเรื่องที่จะต้องใช้ไอเดียนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ทาโร่ต้องการจะบอกอะไรอีก 8 ดาบค่ะ 7 ไม้ แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ น่าจะเป็นเดือนที่คุณมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคต่างๆ ที่จะต้องฝ่าฟันมากมายนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ การ มองให้มันรอบด้านนะคะ การมองในภาพกว้างออกมา แต่ว่าตอนนี้การคิดหรือกระบวนการใช้ความคิดต่างๆของเรามันเหมือนถูกจำกัดอยู่ในที่แคบ เราถูกปิดตาไว้ น่าจะยังมองภาพกว้างเนี่ยเห็นไม่ชัดนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะต้อง ถอยออกมานะคะ อยู่จุดที่สูงกว่าเพื่อมองภาพรวมของเราว่าภาพรวมของเราเนี่ยต้องการจะไปในทิศทางไหนนะคะ หากคุณคิดเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ความคิดนะคะ ในการมองภาพรวมก่อน แล้วค่อยไล่ทำไปทีละอย่างนะคะ ค่อยเคลียร์ปัญหาไปทีละเรื่อง ในเรื่องที่เราต้องการอยากจะโฟกัสนะคะ เดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ คุณจะต้องมีการใช้จ่ายอะไรเป็นพิเศษไหมนะ ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้การเงินรัดตัวได้นะ มี The Star นะคะ The Sun Justice 7ถ้วย King of Cups แสดงว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มันก็ เป็น เดือนที่ใช้ความคิดจริงๆ เพราะว่ามีไพ่ Justice ขึ้นมา แล้วก็ไพ่7ถ้วยตัวเนี้ย ก็เป็นเรื่องของกับการคิด บางทีเนี่ยมันอาจจะคิด นั่นนี่นี่โน่นไว้เยอะนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อยากทำนั่นอยากทำนี่เยอะมากมายไปหมด ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนนะคะ ไปไม่ถูก ตั้งตัวไม่ถูกนะ บางครั้งมันก็เลยเหมือนกับว่าเราอยู่นิ่ง เราอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้พัฒนาอะไรเนาะ Justice ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องตัดสินใจคิดให้ดีนะคะ ให้ละเอียดเนาะ จัดการความคิดของคุณนะคะ ในสิ่งที่ทำได้เนาะกับสิ่งที่อยู่ไกลก็เริ่มทำจากสิ่งเล็กๆไปก่อนก็ได้นะคะลองมองจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ก่อน แล้วก็ไม่ต้องรีบทำด้วยนะคะเพราะไพ่ The Star เนี่ยก็คือเป็นการทำแบบสบายๆเนาะค่อยๆทำไปนะคะแล้วก็ค่อยๆ คิดไปทบทวนไปทีละระยะนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ The Star เขาจะโป๊นะคะ ปิดก่อน โอเค เป็นการใช้ความคิดนะคะทบทวนไปนะคะ แล้วก็ พอทำได้สักระยะหนึ่งก็กลับมาทบทวนอีกรอบหนึ่งว่าสิ่งที่เราทำเนี้ยมันถูกต้องถูกทางถูกที่หรือเปล่านะคะแล้วก็ The Sun ค่ะอย่าไปคิดเยอะนะคะ คือบางทีเราคิดเยอะหรือว่าเราฟุ้งเนี่ยมันจะทำให้ มันปวดหัวแล้วมันตึบนะคะมันคิดไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ย energy ของการทำงานต่างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้พลังงานของความเป็นเด็กเข้ามาในการคิดนะคะลองเริ่มต้นทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันนะคะมีความสุขในการที่จะทำแล้วก็ ไม่กลัวที่จะล้มเหลวนะคะเพราะเด็กเนี่ยคือสนุกไปกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะคะจะล้มลุกคลุกคลานเด็กก็จะ ยืนขึ้นมา สนุกกับมันได้อีกนะคะเป็นการสนุกไปกับสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ King of Cups นะคะไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นปัญหาต่างๆจะปั่นป่วนวุ่นวายขนาดไหนนะคะความคิดเราจะฟุ้งซ่านขนาดไหนลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะอาจจะทำสมาธิวันละ 5-10 นาทีหรืออยู่เงียบๆคนเดียวก็ได้นะคะช่วงเวลากลางคืนตอนเย็นเนี่ยใช้เวลาเงียบๆอยู่กับธรรมชาติฟังเสียงเพลงนะคะฟังเสียงธรรมชาตินะคะมันจะทำให้ เราเนี่ยเรียนรู้จิตใต้สำนึกของเราได้ลึกขึ้นนะคะแล้วก็ สัญชาตญาณภายในของเราอ่ะ มันจะแม่นขึ้นในการที่จะบอกว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปสิ่งไหนเราควรที่จะทำต่อแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมนะคะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะลอง planning อะไรก็ตามที่คิดไว้อยู่เขียนออกมาในกระดาษได้เลยนะคะแล้วก็ list สิ่งที่อยากจะทำก่อนหลังเนาะแล้วก็สนุกในการทำกับมันทำเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะแล้วค่อยไต่เป็นภาพที่กว้างขึ้นแต่ตอนจุดแรกเราต้องวางแผนภาพใหญ่ไว้ทั้งหมดก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะเพื่อทบทวนความคิดนั้นนะคะเพื่อเช็คผลลัพธ์ของการทำนั้นด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดต่อนะคะ เจ็ดดาบค่ะ สี่เหรียญ 2เหรียญ 9เหรียญค่ะ โอเค เชื่อว่าทุกคนนะคะ เวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย มันมีสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดนะคะ สัญชาตญาณของการเอาชนะบางสิ่งบางอย่าง หรือ ใช้เส้นทางลัดนะคะ ที่จะทำให้ได้ผลที่ประสบความสำเร็จขึ้นมา คุณมีความทริกกี้หน่อยๆอยู่แล้วในการที่จะทำ บางเรื่องบางราวนะคะ ก็ใช้ความฉลาดแกมโกงให้มีประโยชน์นะคะ ก็สามารถที่จะลองทำอะไรในแบบที่เราคิดว่ามันเป็นทางลัดแล้วมันสะดวก แล้วเราก็สามารถทำให้ ประสบความสำเร็จในงานนั้นก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปยึดติดกับแบบแผนอะไรมากเนาะ บางทีถ้าเรายึดติดมากเนี่ย มันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันก็อาจจะแบบแผนมากเกินไปก็ทำให้เราเครียดนะ แบบทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ต้อง อย่างนั้นอย่างนี้เกินไปมันก็ นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เราแบบ ไอเดียมันอาจจะตันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลอง balance ดูนะคะ ในการทำงานว่าเราควรจะทำยังไงให้มันแบบสนุกไปด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นไปตามเป้าหมายไปด้วย ไม่ต้องแบบจริง ไม่ต้องเป๊ะอะไรมาก แบบบางอย่างนะคะ ก็แหกออกนอกกรอบบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ลองผสมผสานสิ่งนั้นดูนะคะ แล้วสุดท้ายจบด้วย Nine of Pentacles นะคะ ก็ทุกอย่างมันก็ค่อยๆใช้เวลาในการสะสมนะคะ หรือพัฒนาเพื่อให้เกิดสิ่งที่สมบูรณ์ขึ้นนั่นเองนะคะ แปลว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The World ค่ะ ช่วงนี้จิบได้ไพ่นี้บ่อยมากเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานดีๆของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย ถ้าเขาได้ลงมือทำแล้วก็ได้หาเวที่ เขาแบบ เหมาะกับตัวเองเนี่ย ยังไงก็ตามนะคะ เขาก็จะนำไปสู่สิ่งที่สำเร็จหรือสิ่งที่เขาคาดหวังอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เป็นไพ่ Oracle ว่าเขาอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเราอีก ติดมือถือนะคะ อิจฉาริษยา เพ้อฝัน โอเค เป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอารมณ์นะคะ การที่เราแบบใช้โซเชียลนะคะ ในการแบบ ดูชีวิตของคนอื่น หรือว่าดูประสบการณ์ประสบความสำเร็จของคนอื่นมากเกินไป บางครั้งมันอาจจะทำให้จิตเราเนี่ย คิดว่า เรามันทำได้เท่านี้เรามันด้อยค่าหรือว่าเมื่อไหร่เราจะได้แบบเขาบ้างอิจฉาคนโน้นจังอิจฉาคนนี้จังทำไมเขาทำได้เราทำไม่ได้แล้วเราอาจจะคิดฟุ้งซ่านเพ้อฝันไปเยอะนะคะไพ่ก็อยากออกมาเตือนนะคะว่าแบบอ๋อโอเคเราอะอย่าไปใช้อารมณ์นะคะในการ ดูชีวิตคนอื่นเยอะหรือว่าคิดเยอะนะคะคือเราเป็นตัวเราเองเนี่ยก็อาจจะดีที่สุดแล้วนะคะประสบความสำเร็จในแบบของตัวเองนะคะแล้วก็ ทุ่มเท ในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะทุกอย่างก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับตัวเราเสมอเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับเดือนมีนาคมของคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะคะในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ